อุ้ย น้ำจิ้มแบบน่ากินไปแล้วแซ่บมากทุกคน นี่ จะแซ่บมาก
โอเค
มีตลาดอะไรเงี้ยครับ เออ
ทุกคนเล่าข่าวเสร็จแล้วเนี่ยหิวมาเจอร้านนี้ ลูกชิ้นทอดหม่าล่าไม้ละ10 บาทนะ11 ไม้100นี่อยู่ตรงหน้าขอบอ่างมาประชันตรงนี้นะคะ ดูหน้าคุณลุงคนนี้ แล้วก็เขามีแบบบุฟเฟ่ผักด้วยนะ มาดูทางนี้ นี่ผัก
นี่คือหยิบเอาเองเลยใช่ไหม
ใช่เราตักเองได้เลย ไม้ละ10 บาท อ่ะพี่โซ่เลือกโอ้โหเอาเกี๊ยวด้วยเหรอเกี๊ยวไข่นี่
เอาดิ ชอบ
เอาฮอทดอกให้ลูกได้ไหม ไอเนี้ยไอสีเนี้ย นี่ลุงมาขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
มาหนูจับให้อุ้ยนี่เป็นผักเลยเนี่ยเราสามารถหยิบเองได้เลยใช่ไหมคะผัก
ครับ
โอ้ ผักเยอะมาก เอากี่ไม้
ฮะ
เอากี่ไม้
ไม่ได้นับ
เอา
เห็นอะไรน่ากินก็หยิบเลย
<laughs> แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรอะคะ
อ่ะ
เป็นน้ำครับ
เป็นน้ำ
ชุดใหญ่เลย
โอ้โหกินหมดไหมเนี่ย
ฮะ
กินหมดไหมเนี่ยดูดิกี่ไม้เนี่ย
ซื้อไปก่อน เดี๋ยวนะ ไม่รู้ไม่ได้นับอยากกินอะไรก็หยิบ
พี่โซ่ เอออ่ะให้ลุงขาทอดเลย
ใส่นะฮะ
หม้อหนึ่งนี่ทอดได้กี่ไม้อะคะประมาณ
ประมาณได้10 ไม้ครับ
10 ไม้แล้ววันหนึ่งลุงขายหมดกี่ไม้อะแต่ละวัน
ก็หมด
หมดตู้แล้วก็กลับใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ อันนี้มันจะใส่ได้4-5 ไม้เอง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันจะพอง
ไปดูผักดูทุกคนพี่โซ่จับมาให้หน่อย นี่ผักแบบบุฟเฟ่ต์นะคะมีแตงกวา ไม่ถนัดอ่ะ เอาแหละ
อ่าจำได้เลย
โอ้ย น้ำจิ้มแบบน่ากินไปแล้วแซ่บมากทุกคน นี่ จะแซ่บมาก ว้าวขอแบบพริกด้วยนะคะลุง พริกทอด ฉ่ำมากทุกคนนี่กินกับพริกเผาพริกทอดแบบนี้เลย
โอเค ขอไม้เสียบอีก
ฉ่ำมาก
มันก็ร้านหนึ่งไง
เออได้ครับ
เอาให้พี่โซ่กิน
ผม
อ่ะได้แล้ว ตากแดดไหมอ่ะกลัวหน้าดำเข้ามาเข้าร่มก่อน
อืม
เป็นไง
กรอบ
น้ำจิ้ม
อืม จิ้มอร่อยดีนะลุงก็ทำน้ำจิ้มเอง
มันเป็นน้ำจิ้มมะขาม
เอาตัดหวานไปไหมครับ
ไม่เป็นไรครับอร่อยแล้ว
มันเผ็ดเหรอคะลุงอันนี้
อย่างเงี้ยอันนั้นก็เอา
มัน อ๋อจะออกเผ็ดลุงบอก ที่จริงลุงบอกมีน้ำจิ้มหวานด้วยนะคะทุกคน
อืม ใช่แต่พี่ไม่ค่อยกินหวานไง
พี่โซก็ชอบกินแบบเผ็ดๆ ทุกคนเรามาเข้ามากินในรถแล้ว ข้างนอกไม่ไหวร้อนมากนะคะ นี่ถ้าใครอยากมานะอยู่ตรงข้ามนะคะไม่ใช่ตรงข้ามสิข้างหน้าอ่างเก็บน้ำมาประชันเนาะลุงเขามาขายทุกวันนะคะมาขายทุกวันเลย เออ กรอบ กรอบมาก บ๊ายบาย